ในเพจของ Happy Melon Official นะคะ ซึ่งบางแจ๊กได้ตั้งไว้โพสต์ข้อมูลที่เจ้าตัวระบุว่าได้จากมือถือของแตงโมนะคะ โดยระบุข้อความว่าคำพูดกระติกกับเบิร์ดในวันที่แตงโมจมน้ำในคลิปเป็นเสียงที่อ้างว่าเป็นของเบิร์ดคุยกับบางแจ๊กนะคะ มึงไม่ดูแลแฟนกูแค่นั้นแหละ เพราะผมคุยกับกระติกครั้งสุดท้ายคือวันที่เจอร่างน้องโม ผมถามว่าทำไมกระติกไม่ดูแลโม มันบอกว่าฉันจะดูแลมันยังไง มันไม่ใช่เด็กสองสามขวบนะ ฉันก็อยากจะนั่งสวยหน้าตากลมของฉันสิ คำนี้ทำให้ผมไม่คุยกับมันอีกเลย คือเด็กสองสามอะไรมันไม่เกี่ยวเว้ย คือมันเกี่ยวว่ามึงดูแลเพื่อนมึงยังไง มึงดูแลเพื่อนมึงดีหรือเปล่าอีกอย่างมึงเป็นผู้จัดการไอ้จุดๆๆคำนี้มันทำให้ผมจี๊ดเหมือนกัน ผมถามว่าแล้วโมตกไปตอนไหน มันบอกว่าไปตอนไหนไม่รู้ เราไม่ได้ไปดูมันตลอดเวลานะเว้ย